สวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับ EP ที่ 3 นี้นะครับ ก็จะมาแบ่งปันในส่วนของการนำสินค้านะครับไปลงโปรโมทใน Marketplace มีวิธีการอย่างไร เรามาดูกันเลยนะฮะ เท้าความไป EP ที่ 1 นะครับ เราได้เตรียมสินค้า ผมพาเข้าไปเลือกสินค้าแล้วถูกต้องไหม จากนั้นเราเซฟรูปภาพมาแล้ว สินค้าที่เราจะนำมาโปรโมท เราได้เซฟรูปภาพมาแล้ว เซฟ ข้อมูลจำเพาะมาแล้ว เซฟ รีวิว 5 ดาวมาหมดแล้วเนาะวันนี้เราจะ นำไปลงใน Marketplace กันเลย ไปดูวิธีการกันเลยนะครับ ให้เข้ามาที่ Facebook Marketplace นะครับ เป็นรูปบ้านนะครับ ด้านบนนี้ ที่เป็นรูปเหมือนบ้านนะฮะอยู่ใน Facebook ของทุกคนนะครับ จากนั้นครับ ให้กดคำว่าขาย ให้กดคำว่าขาย เลื่อนนิดหนึ่ง ติ๊กไปที่สินค้านะครับ สินค้า เขาก็จะโชว์ หน้าต่างมาแบบนี้นะครับ วิธีการของเราก็คือ ให้เราเพิ่มรูปภาพ รูปภาพเอามาจากไหน ก็คือที่เราเซฟมาจาก แอป Youpik นะ เซฟมาเสร็จปุ๊บ เรานำไปแต่งครับ ให้มันไม่เหมือนเดิม ให้มัน สะดุดตาโดดเด่น แล้วก็ใส่ถ้อยคำขาดแคลนลงไป ผมมีตัวอย่างนะครับ ผมจะลงให้ดูเลยนะครับ วันนี้แบบละเอียดนะครับ ภาพที่ผมแต่งไว้ก็คือภาพจักรยาน ภาพนี้เลยปึ๊บ จากนั้นกดถัดไปนะครับ เราก็จะได้ภาพมาแบบนี้นะครับ ภาพแรก คือภาพที่สำคัญ และ ข้อห้ามของ Marketplace คือห้ามซ้ำ ถ้าสมมุติจักรยานคันนี้ เราจะลงจังหวัดอื่นด้วย เช่นเราจะลง2ภาค2จังหวัด หรือ4ภาค4จังหวัดแบบนี้ ห้ามใช้ภาพซ้ำกัน ห้ามใช้ภาพซ้ำกันนะครับ ซึ่งภาพที่ Marketplace อนุญาตให้เราลง ได้สูงสุด 10 ภาพนะครับ แบบนี้เราเลื่อนดูแบบนี้ ภาพที่2ผมจะลงเป็น รีวิว 5 ดาว ภาพที่ 3 ผมจะลงเป็นไฮไลท์หรือข้อมูลของสินค้า ประมาณนี้ นะครับ เรามาดูว่ามันคืออะไร ภาพแรกลงเรียบร้อย ตกแต่งมาเรียบร้อยใส่ถ้อยคำขาดแคลนไปเรียบร้อยแล้วครับ ภาพที่2จะเป็นรีวิว 5 ดาวแบบนี้ครับ ซึ่งเซฟมาจาก ใน Youpik ครับ ในแอป Youpik เนาะที่ผมบอกให้เซฟมา ภาพที่3จะเป็นไฮไลท์หรือรายละเอียดของสินค้า ผมจะลงประมาณนี้ครับ ไม่ต้องลงให้ครบ10ภาพก็ได้นะครับ อย่างมากก็คือ 3-4 ภาพแค่นั้นเอง ทีนี้มาดูช่องถัดไปครับ ช่องแรกเราลงเรียบร้อยนะ ช่องที่2เป็นชื่อครับ เป็นชื่อผมจะพิมพ์ ไม่จำเป็นต้องพิมพ์คำว่าจักรยานก็ได้นะครับ เพราะว่ารูปภาพเนี่ยลูกค้าดูแล้วก็รู้ว่าเป็นจักรยาน ผมจะ พิมพ์เป็นตัวอย่างนะครับ เสือภูเขา ล้อโต ล้อโต รถแหลก ใส่ถ้อยคำที่มันโดนๆไปเลยครับโดนๆไปเลยสะดุดตา รถแหลกเหมือนแจกฟรี ประมาณนี้ชื่อ เราใส่ถ้อยคำขาดแคลนลงไปด้วยครับ จะเป็นวงเล็บก็ได้หรือไม่เป็นวงเล็บก็ได้นะครับ เหลือ10คันสุดท้าย สุดท้ายเท่านั้น ถ้อยคำขาดแคลนคืออะไร คือถ้อยคำที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจต้องตัดสินใจณเดี๋ยวนั้นอันนี้คือ เหลือ10คันสุดท้ายเท่านั้น โอเคประมาณนี้ จะเห็นได้ว่า ในรูปภาพก็มีถ้อยคำขาดแคลนคือลดจาก 14,000 กว่าเหลือเพียง 7,000 กว่าเท่านั้นนะครับ ในชื่อครับเราก็ใส่ถ้อยคำขาดแคลนลงไปด้วย เสือภูเขาล้อโตรถแหลกเหมือนแจกฟรี เหลือ10คันสุดท้ายเท่านั้นไอ้คำว่า10คันสุดท้ายเท่านั้นนี่แหละ คือถ้อยคำขาดแคลนเป็นถ้อยคำที่บีบหรือเร่งปฏิกิริยาให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อ อันนี้คือเทคนิคนะครับใส่ไปด้วยราคาก็ใส่ไป6920 6920หมวดหมู่ครับหมวดหมู่ใส่ให้ตรงนะครับหมวดหมู่ก็จะเป็นอุปกรณ์กีฬาเนาะหมวดหมู่มันมีให้เลือกนะครับ สภาพให้เราใส่สภาพใหม่เราไม่ได้ขายสินค้ามือสองนะครับ ใส่สภาพใหม่ลงไปเลย ขอเลื่อนลงมาครับแบรนด์ไม่จำเป็นต้องใส่ครับแบรนด์ไม่จำเป็นต้องใส่ สิ่งที่จำเป็นก็คือตำแหน่งที่ตั้งครับ ตำแหน่งที่ตั้งก็คือจังหวัดที่เราจะลงโปรโมทนั่นเอง จังหวัดที่เราจะลงโปรโมทนั่นเองซึ่ง EP ที่2ผมได้ ให้วิธีการไปหาจังหวัดมาแล้วไปหาจังหวัดจาก Google Trend จาก Google Trend มาแล้วเราได้จังหวัดมาแล้วเราก็เอามาใส่ตรงนี้เอามาใส่ตรงตำแหน่งที่ตั้ง อย่างอันนี้ผมจะลงเป็น นครนายก นครนายก ให้ทุกคนพิมพ์ชื่อจังหวัดไปเลยนะครับแล้วก็ติ๊กมันจะขึ้นมาให้เราเลยจากนั้นกดใช้ครับแถบสีน้ำเงินด้านล่างกดคำว่าใช้ครับ เราก็จะเห็นได้ว่าเป็น ตำแหน่งที่ตั้งที่เราลงโปรโมทก็คือนครนายก รหัสไปรษณีย์26000นะครับ ทีนี้ช่องถัดมาครับคำอธิบาย ให้เราเขียนให้ละเอียดนิดนึงให้ละเอียดนิดนึงเป็นข้อมูลของสินค้าฮะว่ามันทำอะไรได้บ้างข้อดีข้อเด่นของมันคืออะไรเนาะอย่างของผมใช้ Copy ไว้แล้วนะครับผมก็จะเอามาวาง ให้เราเขียนไว้แบบนี้ครับ นี่คือตัวอย่างของคำอธิบายคือบอกรายละเอียดของสินค้าให้มากที่สุดครับไม่แนะนำให้ Copy Link มาวาง เพราะ Facebook ไม่ชอบนะครับไม่แนะนำให้ Copy มาวาง ก็ประมาณนี้ จักรยานเสือภูเขาก็จะมีทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าจัดส่งฟรีรีวิว5ดาว เราลงรีวิวไว้ให้แล้วภาพด้านบนเนาะ จากนั้นช่องแท็กสินค้าครับให้เราใส่ไปด้วย ข้อสำคัญของช่องแท็กสินค้าหมายความว่าอะไร คือคำค้นหาที่ลูกค้าจะ ค้นหาจักรยานคันนี้เขาจะพิมพ์คำว่าอะไรบ้างให้เราพิมพ์ไว้ในช่องแท็กสินค้าให้เยอะที่สุด ถ้าลูกค้าพิมพ์ ค้นหาจักรยานคันนี้ตรงกับช่องแท็กที่เราเขียนไว้เนี่ย ทาง Facebook Marketplace ก็จะดันสินค้าของเราขึ้นไปให้ลูกค้าคนนั้นเห็นเป็นลำดับต้นๆนึกภาพออกไหมเพิ่ม โอกาสในการ โปรโมทสินค้าได้เพิ่มโอกาสในการมองเห็นเพิ่มโอกาสในการปิดการขายได้ด้วยอันนี้ผมจะพิมพ์เป็นตัวอย่างไว้สัก2คำก็คือ จักรยาน อีกคำก็เป็นเสือภูเขา อุปกรณ์กีฬาได้หมดนะครับที่เราคิดว่าลูกค้าจะพิมพ์ค้นหา อุปกรณ์กีฬา ประมาณนี้แล้วก็กดติ๊กด้านล่างนะครับ มันก็จะขึ้นมา ผมยกตัวอย่าง3คำนะแต่เขาให้เขียนได้สูงสุดคือ20คำ20แท็ก เนาะถ้าเราคิดอะไรได้เราก็เขียนลงไปให้มันเยอะที่สุด เพื่อครอบคลุมว่าลูกค้าจะพิมพ์ค้นหาสินค้าของเราเนี่ยมันจะต้องเจอคำที่เราเขียนแท็กไว้ ถ้าเจอของเราก็จะถูกเด้งขึ้นไปให้เขามองเห็น ตรงนี้เคลียร์นะครับ จากนั้นครับ เนื่องจากเราเป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์ แอปช้อปปิ้งออนไลน์ก็คือไม่มีบริการรับสินค้าเองที่หน้าร้านเพราะนั้นให้เราติ๊กเสนอบริการจัดส่ง ให้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้ นี่คือเสร็จกระบวนการในการลงสินค้า1ตัวนะครับผมย้อนกลับไปให้ดูใหม่นะ เริ่มตั้งแต่รูปภาพผมลง 3-4 รูปพอ ไม่จำเป็นต้องลง10รูปนะครับและสินค้า1ชิ้นไม่จำเป็นต้องลงจังหวัดเดียว ผมลงขั้นต่ำ4 ถึง 5จังหวัดเช่นภาคเหนือ1จังหวัดภาคกลาง1จังหวัดภาคใต้1จังหวัดภาคอีสาน1จังหวัด แบบนี้มันเป็นการโยนหินถามทางไปเลยไม่ใช่ว่าลงจังหวัดเดียวแล้วมานั่งรอตอบแชทไม่ใช่นะครับ ลงขั้นต่ำ4 ถึง 5จังหวัดไปเลยแล้วมาดูว่าภาคไหนจังหวัดไหนให้การตอบรับกับสินค้าของเรา อันนี้คือข้อดีไม่ต้องลงจังหวัดเดียวนะครับ และ สำคัญที่สุดคือรูปภาพเนี่ย จักรยานคันนี้ถ้าผมจะไปลงอีกหนึ่งจังหวัดเนี่ยผมไม่สามารถใช้ภาพนี้ได้แล้ว คือมันไม่ให้ใช้ภาพซ้ำนะครับไม่ให้ใช้ภาพซ้ำเราต้องแต่งใหม่ผมถึงให้เซฟรูปมาเยอะๆเพื่อที่เราจะได้ลงหลายจังหวัดเนาะ โอเค ชื่อครับ เป็นชื่อ เป็นคำโดนๆเป็นคำโดนๆรถโละโกดังอะไรแบบเนี้ย รถแรกรถแหลกเหมือนแจกฟรีเหลือ10คันสุดท้ายใส่ถ้อยคำขาดแคลนเข้าไปด้วยทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือ ชื่อ ราคาใส่ตามจริงไปครับหมวดหมู่พยายามให้ตรงนะครับหมวดหมู่พยายามให้ตรง ผมเป็นอุปกรณ์กีฬาเนาะมันมีให้เลือกอยู่แล้วตรงนี้สภาพเราขายสินค้าใหม่ครับ ให้กดคำว่าใหม่ เพิ่มตัวเลือกไม่จำเป็นครับแบรนด์ไม่จำเป็นครับตำแหน่งที่ตั้งนี่จำเป็นครับเราไปค้นหาจาก Google Trend มาแล้วดูที่ EP ที่2ได้เลยนะครับวิธีการค้นหาจังหวัด ที่ search หาจักรยานมากที่สุดในเดือนที่ผ่านมา เราก็ได้ข้อมูลตรงนั้นมาแล้วเราก็มาใส่ตรงช่องตำแหน่งที่ตั้ง คำอธิบายให้เขียนอธิบายให้มันละเอียดที่สุดนะครับพิมพ์แล้วก็ส่งไว้ในไลน์ก็ได้แล้วเราค่อยไป Copy มาวางไม่แนะนำให้ Copy จากลิงก์นะครับลิงก์สินค้าของจักรยานเนี่ย Copy ลิงก์มาวางไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำห้ามนะครับ โอเค ถัดไปครับช่องแท็กสินค้าตรงนี้มีส่วนสำคัญครับคำเหล่านี้ที่เราพิมพ์ไว้ในช่องแท็กสินค้าถ้าลูกค้าพิมพ์แล้วมันตรงกับคำเหล่านี้ที่เราเขียนไว้ Marketplace ก็จะดันสินค้าของเราไปให้ลูกค้าคนนั้นเห็นเป็นลำดับแรกๆเพิ่มโอกาสในการ ขายได้เพิ่มโอกาสในการปิดการขายได้ จากนั้นมาติ๊กเสนอบริการจัดส่งนะครับให้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้เนาะ แล้วกดถัดไปมุมขวาบน จะมีคำว่าถัดไปนะครับ ทีนี้เทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่ผมใช้ก็คือ ผมจะไปแอดไลน์กลุ่มซื้อขายออนไลน์ ให้ได้เยอะที่สุดครับตอนนี้แอดไว้ประมาณ50กลุ่ม50กลุ่ม ให้ไปแอดนะครับให้ไปแอดเหตุผลก็คือเราลงช่องทาง1ช่องทางก็คือ Facebook Marketplace ที่เดียวถูกต้องไหมเพราะนั้นสินค้าของเราจะถูกการมองเห็นได้เฉพาะจุดจุดเดียวก็คือ Marketplace แต่ในการที่เรานำ สินค้าของเราเนี่ย แชร์ไปที่กลุ่มซื้อขายออนไลน์ต่างๆเนี่ยมันทำให้การมองเห็นของ สินค้าของเราเนี่ยเพิ่มโอกาสการมองเห็นมากขึ้น เพิ่มโอกาสการมองเห็นมากขึ้น ซึ่งทาง Marketplace เนี่ย ให้อนุญาตให้เราแชร์ได้ครั้งหนึ่งเนี่ยสินค้าหนึ่งตัวเนี่ยไม่เกิน20กลุ่มนะครับอย่าผิดกฎนะไม่เกิน20กลุ่มเท่านั้นอันนี้คือรายชื่อที่ผมกลุ่มออนไลน์ที่ผมไป add มา ทีนี้ เทคนิคสำคัญนะครับก็คือ พยายาม add กลุ่มที่มันเป็นสินค้าเฉพาะเจาะจงเช่นจักรยานเดี๋ยวผมลงให้ดูนะครับว่าผมจะแชร์ไปที่ไหนบ้างเราขายสินค้าเครื่องใช้ในครัวเรือนเราก็ add กลุ่มค้าขายสินค้าในครัวเรือนกลุ่มค้าขายเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์กลุ่มซื้อขายจักรยาน กลุ่มซื้อขาย เฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านอะไรแบบนี้ ถ้ามันเฉพาะเจาะจงแบบนี้มันจะตรงกลุ่มเป้าหมายนะครับ ถ้าเราไปโพสต์ในกลุ่มขายของออนไลน์ทั่วไป นั่นหมายความว่า ทุกชนิดสินค้าสามารถเอามาลงในกลุ่มนี้ได้ ซึ่งมันไม่เฉพาะเจาะจงนะครับส่วนตัวผมพยายามเลือก add กลุ่มที่มันเป็น ตรงสินค้าสเปคนั้นเลยเช่นจักรยานก็คือกลุ่มซื้อขายจักรยานเลยเนาะ พยายาม add ไว้ให้เยอะแล้วก็เวลาแชร์เนี่ยหนึ่งสินค้าลงได้มากที่สุด20กลุ่มนะครับเดี๋ยวผมลงให้ดู ผมก็จะเลื่อนหากลุ่มซื้อขายจักรยานที่ผมได้เคย add ไว้นะครับ มาแล้วเนี่ยซื้อขายจักรยานและอะไหล่มือหนึ่งมือสองเราก็แค่ติ๊กให้มันเป็นรูปสีน้ำเงิน เลื่อนลงไปอีก ซื้อขายจักรยานมือหนึ่งมือสองติ๊ก ทุกคนสังเกตด้านล่างนะครับว่า เผยแพร่รายการของคุณใน3 place เนี่ย หมายถึงตอนนี้ไปอีก3ที่ละ ไป3กลุ่มละ ผมก็จะติ๊กไปเรื่อยๆรวมพ่อค้าจักรยาน อันนี้ซื้อขายมือหนึ่งมือสองซื้อขายมือหนึ่งมือสอง ซื้อขายจักรยานและอะไหล่ จักรยานตลาดจักรยานออนไลน์ซื้อขายจักรยาน แลกเปลี่ยนจักรยานทุกชนิด ตลาดจักรยานเชียงใหม่ เนี่ยครับที่ผมแอดไว้ครับ พอถึงเวลาเราลงเสร็จ ลง Marketplace เสร็จใช่ไหมเราก็มาติ๊กกลุ่มเหล่านี้ครับ เพื่อให้ จักรยานคันนี้ ได้ถูกแชร์ไปหลายๆที่หลายๆกลุ่มครับและโอกาสในการขายได้ก็จะ มีโอกาสสูงขึ้นด้วย เนาะใครที่ยังไม่ add รีบไป add นะครับรีบไป add ไว้ ดูด้วยว่าเรา โปรโมทสินค้าหมวดหมู่ไหน หมดแล้วที่ผม add ไว้นะครับกลุ่มอื่นเราจะไม่ลงนะกลุ่มอื่นผมจะไม่ลงค้าขายทั่วไปแต่ถามว่าลงได้ไหมลงได้ครับลงได้ แต่มันไม่เฉพาะเจาะจง ถามว่าจะลงได้ครับลงได้เหมือนกันก็มีโอกาสเหมือนกันนะโอเคผมลงเป็นตัวอย่าง17กลุ่มนะครับแล้ว เรากดเผยแพร่ด้านล่าง ปุ่มสีน้ำเงินด้านล่างครับมีที่คำว่าเผยแพร่เสร็จปุ๊บเราก็มารอดูนะครับมารอดูว่า จะอนุมัติไหมตอนนี้กำลังตรวจพิจารณา เราก็ออกมาก่อนทีนี้ ผมพาไปตั้งค่าก่อน อีกเทคนิคหนึ่งที่จะให้ก็คือการตั้งค่าการมองเห็นโดยปกติแล้วครับ Marketplace เนี่ยถ้าเรายังไม่เซตค่าของมันเนี่ยค่าเดิมที่เขาตั้งให้เรามันจะ เปิดการมองเห็นน่ะให้เราอยู่ที่ประมาณ80กิโลเมตร จากจังหวัดที่เราปักหมุดนะครับเมื่อกี้ผมปักหมุดไปที่นครนายกถูกต้องไหมรอบๆจังหวัดนครนายกรัศมีไม่เกิน80กิโลเมตรเนี่ยจะมองเห็นจักรยานของผมด้วย จะมองเห็นจักรยานด้วยแล้วทีนี้ ผมจะให้ทุกคนปรับ จาก80กิโลเมตรเนี่ยให้ สูงถึง200กิโลเมตร รอบๆจังหวัดนครนายกรัศมีไม่เกิน200กิโลเมตรจะเห็นจักรยานของผมด้วย มาดูวิธีปรับครับ ให้เข้ามาที่หน้า Marketplace กดไปที่รูปคนครับรูปคนด้านบนตัวดำๆที่อยู่ติดกับ แว่นขยายจะมีรูปคนตัวดำๆอยู่เอานิ้วจิ้มไปที่รูปคนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับให้เจอคำว่าการตั้งค่า การตั้งค่าจะอยู่ข้างล่างคำว่าเพิ่มเติมเป็นรูปกงจักรนะครับเป็นรูปฟันเฟืองเอานิ้วจิ้มไปที่การตั้งค่านะครับ มันก็จะโชว์หน้าต่างนี้มาครับหน้าต่าง บรรทัดแรกครับทุกคนบรรทัดแรกการจัดการตำแหน่งที่ตั้งนะครับให้เอานิ้วจิ้มไปที่บรรทัดแรกเลยครับ เสร็จปุ๊บ ด้านล่างนะครับด้านล่างจะมี2จุดนะครับ จะมีวงกลม2จุดจุดบนมันจะเขียนคำว่ารัศมีที่แนะนำจุดล่างมันจะเขียนว่ารัศมีที่กำหนดเองถ้าเครื่องใครที่ยังไม่เคยรีเซ็ตค่าอันนี้ยังไม่เคยตั้งค่าการมองเห็นอันนี้มันจะถูกตั้งไว้ที่รัศมีที่แนะนำก็คือวงกลมด้านบนแบบนี้ครับ จะอยู่ราวๆ80กิโลเมตรหมายความว่าเราลงจังหวัดใดก็แล้วแต่รอบๆข้างเรารัศมีไม่เกิน80กิโลเมตรจะเห็นสินค้าเราด้วย ทุกคนพอเข้าใจไหมฮะ วันนี้ผมจะให้ทุกคนเปลี่ยนครับเปลี่ยนจาก รัศมีที่แนะนำมาเป็นรัศมีที่กำหนดเองก็คือติ๊ก วงกลมด้านล่าง แล้วลากแถบสีน้ำเงิน ให้มาขวามือสุดแบบนี้ ลากสีน้ำเงินนะครับแถบสีน้ำเงินให้มาขวามือสุดเลยสุดสเกลครับมันจะสูงสุดอยู่ที่200กิโลเมตรจากนั้นกดใช้ครับแถบสีน้ำเงินด้านล่าง แล้วเราไปดู เห็นไหมจัดการตำแหน่งที่ตั้งตอนนี้เราคือ200กิโลเมตร โอกาสในการที่จังหวัดใกล้เคียงครับที่เราลงสินค้าไปเช่นรอบๆนครนายกที่ผมลงไปเมื่อกี้ ที่ไม่เกิน200กิโลเมตรก็จะเห็นจักรยานของผมด้วยนี่คือข้อดีเพราะนั้นโอกาส ที่จะมีลูกค้าเข้ามาทักก็จะเยอะขึ้น อันนี้ตั้งครั้งเดียวนะครับตั้งครั้งเดียวไม่จำเป็นต้องตั้งทุกครั้งครั้งเดียวจบเลย ไม่จำเป็นต้องมาแก้ทุกรอบนะครับ โอเคเราไปดูกันว่าอนุมัติหรือยัง กำลังตรวจพิจารณายังนะครับโอเค อีกเรื่องนึงครับที่อยากจะบอกก็คือ การเปลี่ยนจังหวัด การเปลี่ยนจังหวัดก็คือถ้าเราลงไปแล้วอย่างเมื่อกี้ผมลงไปที่จังหวัดนครนายกถูกต้องไหม ถ้ามีเวลานะครับสำหรับคนที่มีเวลา1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงก็แล้วแต่เข้าไปเช็คทีหนึ่งว่า มีการเข้าถึง หรือการมองเห็นสินค้ากี่ท่าน ตรงนี้เราสามารถเช็คได้ ถ้ามันน้อย คือไม่ถึง10แบบนี้ให้เรารีบเปลี่ยนจังหวัดเลยซึ่งการเปลี่ยนจังหวัดมันทำได้ตลอดเวลาครับทำได้ตลอดเวลาที่เราต้องการเปลี่ยนเลยไม่มีเวลาจำกัดเราอยากเปลี่ยนตอนไหนก็เปลี่ยนนะครับ คือถ้าจังหวัดที่เราลงไปแล้วการมองเห็นสินค้าน้อยมาก5ครั้ง2ครั้ง1ครั้งหรือไม่ถึง10ครั้งเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นจังหวัดอื่นเลย นะครับอย่าไปรอสำหรับคนที่มีเวลานะ จะใช้เวลาอย่างผมเนี่ยชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงผมเปลี่ยนละ ถ้ามันน้อยการมองเห็นน้อยแต่ถ้าสำหรับคนที่ทำงานประจำก็คืออาจจะ ลงไว้ตอนเช้าเย็นกลับมาเปลี่ยนก็ได้ตรงนี้ไม่มีปัญหา นะครับอยู่ที่การจัดเวลา เดี๋ยวลองไปดู อันไหนที่ มีการมองเห็นเยอะแล้วก็มีการทักเข้ามาให้ต่ออายุนะครับให้ต่ออายุ เพราะว่าเราลงไปสักพักเนี่ย Marketplace จะถามว่า เราต้องการต่ออายุสินค้าตัวนั้นไหมถ้ามันขายดีครับถ้ามีคนเข้ามาทักเยอะก็ให้ต่ออายุแล้วสินค้าตัวไหนที่เราเปลี่ยนจังหวัดแล้ว 3-4 รอบลงไป1อาทิตย์2อาทิตย์เปลี่ยนจังหวัดไม่รู้กี่ครั้งแล้วก็ยังไม่มีคนทักเนี้ย ให้ลบแล้วลงใหม่ครับ Facebook Marketplace ชอบอะไรที่มันใหม่ๆเรียวๆสดๆอันนี้จากประสบการณ์นะครับ เราอาจจะลงสินค้าตัวเดิมก็ได้ครับตัวเดิมก็ได้ เพราะว่า เราแค่ลบออกเราใช้ภาพเดิมก็ได้ครับลบออกจาก Marketplace แล้วก็ลงใหม่ครับนี่บางทีผมลงไม่ถึง20นาทีก็มีคนทักเลยทั้งๆที่เป็นสินค้าตัวเดิม มันเหมือนเราโพสต์หน้าเฟซใหม่ๆครับสดๆมันก็จะเปิดการมองเห็นให้เรา เนี่ยนี่คือสิ่งที่ Marketplace ชอบ Facebook ชอบนะเพราะนั้นอะไรที่ลงไว้นานแล้วแล้วไม่เปลี่ยนจังหวัดหลายรอบแล้วไม่เกิดยอดสั่งซื้อเลย ให้ลบแล้วลงใหม่จะลงสินค้าตัวเดิมหรือลงสินค้าหมวดหมู่อื่นก็ได้นะครับ ก็ได้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันผมจะบอกวิธีว่าเราจะเปลี่ยนจังหวัดได้อย่างไร ไปดูรายการสินค้าของผมนะ นี่มาแล้ว ถ้าผ่านนะครับมันจะขึ้นว่ากำลังซื้อขายกำลังมีการซื้อขายนะครับเมื่อกี้ที่ผมลงเห็นไหมนครนายก ตอนนี้ยังไม่มีคนดูนะครับเพราะว่า เพิ่งลงไปเมื่อสักพัก วิธีการเปลี่ยนจังหวัดก็คือง่ายๆครับเราเข้ามาที่ตัวสินค้าของเราใช่ไหมแล้วก็จิ้มไปที่แก้ไขรายการครับ เห็นไหมแก้ไขรายการเอานิ้วจิ้มไปเลย จากนั้นครับ ให้เลื่อนลงมาที่ ตำแหน่งที่ตั้ง อันนี้ผมจะลองเปลี่ยนให้ดูเลยนะ จิ้มไปเลยครับที่ช่องตำแหน่งที่ตั้ง จากนั้นพิมพ์ เอานิ้วจิ้มไปที่รูปแว่นขยายด้านบนนะครับมันก็จะขึ้นแป้นพิมพ์มาให้ ผมจะเปลี่ยนเป็น นครพนมแล้วกัน นครพนม มันก็จะขึ้นมาว่าเทศบาลเมืองนครพนมแล้วเราก็นิ้วจิ้มไปเลยครับปึ๊บ จากนั้นกดใช้ด้านล่างครับ เห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนเป็นจังหวัดนครพนม รหัสไปรษณีย์48000นี่คือเสร็จสิ้นครับ เสร็จสิ้นการลงสินค้าใน Marketplace 1 ชิ้นนะครับย้ำนะครับทุกท่านอย่าไปลงแค่1ตัวนะอย่าไปลงแค่1ตัว โอเคจากนั้นกด เสนอบริการจัดส่งให้เป็นแถบสีน้ำเงินจากนั้นกดบันทึกด้านบน นี่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนจังหวัดเสร็จสิ้นแล้วเนาะง่ายไหมทุกท่าน ไม่ยากนะครับสามารถดูย้อนหลังได้เนาะ โอเค ถ้าเราลงผ่านเห็นไหมครับมันจะขึ้นคำว่า เห็นนะ กำลังมีการซื้อขายเห็นไหมครับจักรยานคันเมื่อกี้เสือภูเขาล้อโตรถแรงเหมือนแจกฟรี จะเป็นจุดสีเขียวๆแล้วก็จะบอกว่ากำลังมีการซื้อขายอันนี้คือการที่เราลงผ่านละ ไม่ผิดกฎเขาเนาะย้ำนะครับถ้ามันขึ้นตัวแดงถ้ามันขึ้นจุดแดงแล้วก็บอกว่าไม่ได้รับการอนุมัติให้รีบลบนะครับให้รีบลบทันทีอย่าแช่ไว้นะ ให้รีบลบออกจาก Marketplace ทันทีเพราะไม่งั้นท่านจะโดนบล็อก ท่านจะโดนบล็อก หรือโดนตักเตือนผมเคยโดนมาแล้ว48ชั่วโมงเพราะว่าลงผิดกฎเขา ถ้ามันขึ้นตัวแดงว่าไม่อนุมัติให้รีบลบเลยครับลบรายการสินค้าเนาะก็ประมาณนี้ครับการลงสินค้าใน Marketplace ไม่ยากเนาะไม่ยากลองดูย้อนหลังได้นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับ EP ที่3นี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับติดตามนะครับติดตาม EP ที่4ต่อไปเดี๋ยวว่าผมจะมีอะไรมาแบ่งปันอีกสำหรับวันนี้ EP ที่3ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ